กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผมเองนะครับออมสินเนาะ วันนี้เราก็จะมาบอกโค้ดใหม่นะไม่เลยใส่เลย
ตอนแรกหนูเลี้ยงแมงมุมไว้ตรงเนี้ย
ไปตรงที่ทวิสนะครับ
เนี่ยเนี่ยเราเลี้ยงแมงมุมไว้ตรงเนี้ย
ทวิสตรงเนี้ย
แมงมุมครับ
พอให้
ใช่ครับ
ให้เรากดนะครับ และให้เราพิมพ์โค้ดนะครับ
ใช่หนูหนูจับไว้เลยมันเพราะว่ามันเรื่องใช่ไหมหนูก็เลย
ซึ่งมันโค้ดค่าฟรีนะ
เอาเอามาเห็นแล้วแล้วจริงปรากฏว่าหนูหนูพอดิ้ง
ให้คุณพิมพ์ตามนี้เลย
พอพอมันตก มันหนูก็กลัวว่ามันจะมา
นี่ หนึ่ง B L
หนูก็เลยวิ่ง
หนึ่ง B I L C H E E S E
เลย ใช่
และให้เรากดรับรางวัล เราก็จะได้เนาะ ให้และและหลังจากนั้นครับให้เราไปตรงนี้ตรง กระเป๋า แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่าฟรีนะเดี๋ยวให้ดูท่า ท่าจะเป็นอะไรนะ
เอากลับไหนต่อ
เออเพลงใหม่เพลงใหม่เอาเพลงเอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่มา ชีส ชีส ชีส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  ชีส ชีสชีส ชอบ ชีส มีตามฟังเพลงครับ ชอบกินนะครับสำหรับใครที่อยากชอบกินชีสแนะนำท่านี้ครับ แนะนำท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบกินชีส ส่วนตัวผมไม่ชอบชีสนะแต่ผมก็ชอบท่านี้ ท่านี้ เดี๋ยวให้ดูท่าครับนี่คือท่าตอนกดข้างซ้าย คือท่าตอนกด ตอนกดเอ่อตอนเปิด ตอน ลดเสียงหน่อยดังเกินไป นี่เสียงเขาก็ดังเนี่ยเสียงหัวเราะ ชอบท่าชอบท่าเต้น ท่าดิน แบบ
จีจี้ จีจี้
เอ
จีจี้
ขนไม่หัก
จีจี้
สี่ตัวเอาสีกางเกงด้วย
ก็ช่วยน้องหาจีจี้หน่อยดิ จีจี้
สีกางเกงหน่อย
หายไปไหน
ตั้งข้ามมันไปแล้วอ่ะ เขาตั้งข้ามมันไปแล้วอ่ะ
ยัง
เห็นใคร มีคนอื่นมาเข้ามันเซิร์ฟผม เดียวที่เซิร์ฟเดียวไม่ใช่เหรอ
เราต้องการจีจี้ยังไม่ตาย
ตายแล้วเซิร์ฟ อันนี้คือเดม อันนี้อะไรแฮงเหรอ ใช่ป้าน่าจะเป็นแฮง แล้วก็ดูเรียลแฮปปี้ก็มานะ
เป็นไงนอนข้างล่างสบายปะ
เดี๋ยวๆกดได้ทันไหมโอ้โหท่าคิวที เฮก็ แบบชี้จะลึกจิ๊บจี้ด้วยจ้าชุดไม่เยอะแต่ไม่ดู ถ้าถ้าชอบท่าตอนกด ผมไม่เกี่ยว ดึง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  ดึงดึง ผมชอบตอน ชอบนะ ใครชอบให้เขาตามผมได้บอกบอกได้ครับ ผมสามารถไล่เขาออกได้ อืม ว่า อ๋อมันกดฟรีเหรอไม่ใช่ โอเค ถ้าไปฟรี แต่เรา คือชี ตอนนี้ขอนะ ผมไล่เขาออกดีไหมเดี๋ยวผมสามารถคิดว่าเขาออกได้แต่ผมไม่นะ โอเคนี่ก็คือเซิร์ฟใหม่ <laughs> มีแค่เดียวนะเพื่อน ไป แล้วก็ต่อไปคือเพลงใหม่นะครับที่ชื่อว่า ผมสามารถไล่เขาออกได้นะ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปตรงเพลงใหม่ได้เลย ชื่อ Flash โอเคนี่ครับชีสชีสอย่ากินลืมกินชีส ชีส ชีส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  ชอบท่าตอนกดบนแล้วก็ดีอ่ะ นั่นนั่นเหมือนต้อนรับอ่ะ เหมือนต้อนรับแล้วก็แบบปุ้ม ต้อนรับ ปุ้ม เหมือนเหมือนเหมือนต้อนรับแล้วก็ปาระเบิดอ่ะชอบดี แล้วที่ทำตามนาชีดอะทำตามเราด้วยนะ แต่รู้สึกว่าผมเริ่มขึ้นนะ เพราะว่าผมเริ่มกด strength มากขึ้น strength คือคะแนนดีสุด อืม นี่เขาไม่อยากแข่งกับผมแล้วและนี่คือเพลงแรกนะครับ แล้วเขาผมจะได้เขาออกดีไหม เขาไม่เปลี่ยนท่าสักทีเลยผมขอเปลี่ยนท่าบ้าง เอาเป็นท่า ชีส ลาก่อน เอาท่าบิโก้เท่ดี โก้ B I C O
Three, two, one, go!
โอ้โหได้เรเตอร์ไม่เอา นี่ทำไมเราอยู่นิ่งอ่ะ นี่คือท่าปิโก้นะครับนี่ ครับ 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 นี่ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาชอบลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับ ก่อนที่มือผมจะแตกครับ